ผบคะขอถามถึงกรณีที่กลุ่มทะลุแก๊สนะคะ
ท่านครับการ การ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นภาคีปฏิวัติประชาชนไทย แล้วก็มีการโพสต์ข้อความแนวแบ่งแยกดินแดงสนับสนุนสนับสนุนกลุ่มมาลาปัตตานีอะไรเงี้ยค่ะ เรามองว่าความเคลื่อนไหวตรงนี้จะนำไปสู่การบานปลายเป็นความเคลื่อนไหวใหญ่ แล้วก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นไหมคะ
ตรงนั้นก็คงเป็นลักษณะของการแสดงออก นะครับภายใต้ ภายใต้ข้อกฎหมายนะครับซึ่งใน การดำเนินการลักษณะดังกล่าวเนี่ยคงเป็นการดำเนินการ ในระดับของทางสำนักงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อดูตามข้อกฎหมาย นะครับแต่ถ้า หากมีกระบวนการ โยงใยไปกระทบถึงเรื่องความมั่นคง นะครับในเรื่องของ สุดท้ายปลายทางอย่างที่ กระทบเอกราชอธิปไตยอันนี้ก็ เป็นหน้าที่ของทางกองทัพ ที่จะไปดำเนินการนะครับแต่ลักษณะการ เคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ เป็นการ ปฏิบัติไปตาม การใช้สิทธิ ในการแสดงความคิดเห็นมากกว่านะครับยังไม่ได้ส่งผลนะครับ
คือคือคือกองทัพจะไม่ยุ่งกับการชุมนุมที่เกิดขึ้นในประเทศทั้งหมดใช่ไหมคะเป็นหน้าที่ของตำรวจดูแลใช่ไหมคะตรงนี้
ท่านท่านครับ
ในส่วนในส่วนของการดูแลเรื่องการชุมนุมเนี่ยนะครับก็เรียนว่า เป็นบทบาทของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการบังคับใช้กฎหมาย นะครับ ในส่วนของทางทหารเนี่ย เราก็มีหน้าที่ในเรื่องของความไม่สงบเรียบร้อย นะครับ ซึ่งหากสถานการณ์พัฒนา ไปสู่ในขั้นที่บอกว่า เริ่มเกิดความไม่สงบเรียบร้อยเนี่ย ทหารก็ต้องเข้าไป เพื่อดำเนินการ นะครับแต่ถ้า ยึดถือกันตามหน้าที่ นะครับ หน้าที่ทหารคือการปราบปรามกบฏ และการจราจล ถ้ามีกบฏ ถ้ามีจราจล เป็นหน้าที่ทหาร แต่ถ้ายังไม่ถึง นะครับตำรวจท่านก็ ดูแล ถ้าหาก ขอบเขตมันกว้างขวางแต่ยังไม่ถึงกบฏไม่ถึงจราจล ทหารอาจจะขอถูกขอให้เป็น ไปช่วยผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
ท่านครับตอนนี้
ครับ ครับขอ